การคืนหนังสือที่เครื่องรับคืนหนังสืออัตโนมัติหน้าห้องสมุด การคืนหนังสือนอกจากจะคืนกับพี่ห้องสมุดที่เคาน์เตอร์บริการ ทุกคนยังสามารถคืนหนังสือที่เครื่องรับคืนอัตโนมัติหน้าห้องสมุดได้ ขั้นตอนง่ายๆ เพียงกดที่เมนูคืนหนังสือ แล้วหย่อนหนังสือที่ช่องรับคืนทีละรายการ ระบบจะแสดงข้อมูลรายการหนังสือที่คืนทันที สำหรับหนังสือเล่มที่ไม่แสดงผลข้อมูล ไม่ต้องกังวลนะคะ พี่ห้องสมุดจะนำมาทำการคืนให้อีกครั้ง และหากมีค่าปรับ สามารถ inbox สอบถามช่องทางการชำระได้ที่ Facebook Page หอสมุดวังท่าพระ มหาวิทยาลัยศิลปากรไว้ได้เลย และเมื่อคืนหนังสือครบแล้ว ให้กดที่เมนูจบการคืน เพียงเท่านี้ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องค่าปรับแล้วค่ะ การคืนหนังสือที่เครื่องรับคืนอัตโนมัติหน้าห้องสมุด สามารถคืนได้ทั้งหนังสือของหอสมุดวังท่าพระเอง หนังสือหอสมุดพระราชวังสนามจันทร์ และหนังสือหอสมุดวิทยาเขตสารสนเทศเพชรบุรี สำหรับใครที่ไม่มีเวลามาห้องสมุดในช่วงที่เปิดทำการ และต้องการคืนหนังสือ ก็สามารถมาใช้บริการได้ตลอดเวลาเลยนะคะสำหรับใครที่ไม่สะดวกมาคืนด้วยตัวเอง ก็สามารถส่งคืนทางไปรษณีย์มาได้เช่นกันค่ะ